คนรถ
สบายดี
ใช้ถ่ายรถนะ เฮือน
มาพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาเครื่องมาส่งเนาะ เครื่องมาส่งอา
บอกอาจารย์
เอายังห่อจักเนาะ
บุวินไปใช่ไหมนี่
ตัดไม้
บ่ ตัดไม้วิกบ่ เออ
หลังคือได้ยินกลิ่น
ถ้าเวียงจันทน์ถือว่าสิมาขอ
<laughs>
ใช่บ้านที่
บ้านโป่ง
บ้านโป่ง บ้านขวาง
บ้านโป่งดงขวาง
กลับไปโพนผางบ่อยากที่เมื่อโพนผาง
เออ ออกทางเก่าบ่ เตะ เตะแยกทางนั้นบ่
ออกทางเก่า เมือทางโพนผางก็ได้ มันบ่ไหวอีหลีทางนะ มันเป็นดินดาก คันมันคานี่ มันบ่แม่นโฟร์วินเด้ มันจะนอนมันฟรีนี่สิยาก
ย่านมันทีมดินทรายเขาตัดปลาวิก เจ้าเห็นแล้วนี่
บืนจักเราสิมาให้มาจักโมง
เขาตัดปลาวิกมันแจ้งหมดเลย ที่นี่นะ ไป
บืนว่าจักเราสิให้มาจักโมง
ทรายมันบ่มีคันดินดาก
พอสิ